เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของนิวข่าวค่ำนะครับมาติดตามกรณีของคุณต่ายมนัสนันกันหน่อยนะครับอดีตนักแสดงนางแบบชื่อดังนะครับเล่นภาพยนตร์หลายเรื่องอยู่เหมือนกันแต่จนถึงที่สุดตอนนี้ ต้องใช้คำว่าชีวิตตกอับครับคุณผู้ชมไม่มีบ้านอยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับร่างกายเนี่ยซูบผอมผมก็สั้นเกรียนมีอาการหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลาคุณต่ายมนัสนันปานดีอายุสามสิบสองปีเป็นอดีตนางแบบดาราชื่อดังแล้วก็ ล่าสุดชีวิตพกผันนะฮะผกผันเปลี่ยนไปคือเขาจะมีอาการที่คุยเหมือนกับไม่เหมือนเป็นคนปกติสักเท่าไหร่นักนะครับจนถึงที่สุดวันนี้ทางพม.ของจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยื่นมือเข้าให้ความช่วยเหลือครอบครัวของคุณต่ายนะครับนำตัวคุณต่ายไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
ค่ะ
ขณะที่นำตัวไปเห็นบอกว่ามีอาการคลุ้มคลั่งปฏิเสธการรับการรักษาแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นบ้านะใช้เวลาเกลี้ยกล่อมประมาณยี่สิบนาทีสุดท้ายก็ถึงมือหมอนะครับเดี๋ยวลองไปดูภาพบางช่วงบางตอนกันหน่อยครับ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรเนี่ย
รู้
หนูไปไม่ไหวหนูปวดท้องเนี่ย
ขอพักนึงขอพักนึงได้ไหมกระจายค่ะกระจาย กระจายขอพักนึงค่ะ ขอขอพักนึงเขาเขาตื่นเต้น
หนูปวดท้องเนี่ยพี่ ไม่ใช่ พี่ฟังหนูก่อนนะต่ายไม่ได้เป็นอะไรต่ายปวดท้อง
ไปไปเขาต้องฟังเขาเจ๊เจ๊ต้องฟังเขา
ต่ายปวดท้องพี่
อืม ป้าโอเค
ให้ต่ายนั่งพักแป๊บนึง
ขอแป๊บนึงกระจายแป๊บนึงให้เขาเย็นเย็นเย็น
เดี๋ยวให้ต่ายพักแป๊บนึง
ไปไปไปเซเว่น
ขณะที่คุณแม่ของคุณต่ายคุณอุษาจันกัดนะคะคุณแม่บอกว่าทุกวันนี้เป็นห่วงต่ายมากเลยต้องคอยออกตามหาพอเห็นมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือก็พร้อมจะส่งตัวไปบำบัดรักษาให้หายขณะที่คุณต่ายเองก็บอกว่าอยากจะกลับเข้าวงการนะแต่อายสภาพเป็นแบบนี้อยากจะให้พาไปหาหมอรักษาจะได้หายบ้าซึ่งตนเองก็จำเพื่อนที่แสดงภาพยนตร์เรื่องแสบสนิทศิษย์สายหน้าด้วยกันรวมไปถึงเรื่องโกยเธอโยมก็หลายคนนะคะรวมทั้งยังจำชื่อเพื่อนในวงการอย่างคุณแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ได้
ใช่ครับก็ทางพม.บอกว่าเดี๋ยวคงจะต้องยื่นมือเกี่ยวกับตัวเงินเข้าให้ความช่วยเหลือแล้วก็หาที่อยู่อาศัยเพิ่มเติมนะครับทั้งหมดนี้คือนิวข่าวค่ำประจำวันนี้ครับเราลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของพระวัดเส้าหลินฝึกวิชากลางหิมะติดตามกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ